ชาวราศีกรกฎทุกท่านในช่วงนี้ก็เข้าสู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็น เดือนแห่งความรักของคนทั่วไปในช่วงนี้ถือว่า ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นก็มีความรักมีความสุขในเดือนนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนเมตตาท่าน ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะมีเสน่ห์อย่างมาก ไม่ว่าท่านจะไปทางเหนือทางใต้ก็มีคนคอยถามไถ่มีคนทักทายท่านอยู่เสมอท่านจะพูดจะคุยอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้เกียรติกับตัวท่านท่านจะเป็นคนที่โชคดี มีโชคมีลาภมีวาสนาอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ไม่ว่าท่านจะเป็นหนุ่มหรือว่าจะเป็นสาวถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะมีคนหมายปองจับจองท่านอีกมากมายให้ท่านสังเกตดูให้ดีในช่วงนี้จะมีทั้งคนดีและคนที่ไม่ดีเข้ามาคละเคล้าปะปนกันการที่เราจะเลือกใครไว้สักคนหนึ่งในช่วงนี้ท่านสังเกตดูให้ดีบางคนก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ซื่อตรงกับเรา บางคนก็ไม่จริงจังอะไรกับเรา บางคนก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างแล้วก็ออกจากตัวเราไปแต่คนที่ดีๆก็มีในช่วงนี้ ให้ชาวราศีกรกฎนั้นสังเกตด้วยตัวของท่านเอง ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้น จะประสบกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เรามาพูดถึงในเรื่องของความรักความรักของท่านนั้นในช่วงนี้จะมีความรักที่ยั่งยืนถาวรถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสด หรือว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวในช่วงนี้ท่านจะเจอเจอคนรักในงานของเทศกาลจะเป็นรักที่ยั่งยืนและถาวรถ้าหากว่าได้อยู่ร่วมเคียงกันก็ถือว่าจะเป็นโอกาสดีของท่านท่านจะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญมีความสุขครอบครัวท่านจะอยู่เย็นเป็นสุขมีความสบาย เกิดขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถือซิว่าเป็นเดือนแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้การทำมาหากินการทำงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ท่านจะทำงานอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจท่านคนรักคนใคร่ก็ให้กำลังใจท่านอีกต่างหาก ไม่ว่าท่านจะทำงานหนักงานเบาในช่วงนี้ก็ขอให้ท่าน ได้ตั้งอกตั้งใจทำท่านเป็นคนขยันที่ทำมาหากินอยู่แล้ว จึงทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสนุกเอ่อมีความสุขมีความสนุกสนาน มีความเบิกบานต่อไปในช่วงนี้ชาวราศี กรกฎในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นชาวราศีกรกฎ จะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นทำกับใครก็โดนเอารัดเอาเปรียบ อยู่เสมอในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผิดกับในช่วงนี้ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน เคยผ่านมาก็จะสิ้นสุดลงในช่วงก่อนนั้นแต่ในช่วงนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎทุกด้าน ไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่าน เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานการทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านทำงานอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านบางคนนั้นได้ดิบได้ดี ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนบางคนก็ทำงานเกี่ยวกับรับราชการ ก็เป็นงานที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้มีตำแหน่งที่ดีบางคนนั้นอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกการฐานเงินเดือนก็ดีเพิ่มขึ้นท่านจะมีความสุขมีความสนุกสนาน เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ ท่านจะไม่มีคู่แข่งถ้าหากว่ามีคู่แข่งก็สู้ท่านไม่ได้ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้แต่เป็นอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนกุมภาตอนปลายปลายเดือนอันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทห้างร้านต่างๆอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบกันได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้บางคนก็อิจฉาตาร้อนไม่อยากให้เราได้ดีก็มีในช่วงนี้แต่สิ่งที่ดีๆก็มีอยู่มากมายท่านทำงานในช่วงนี้ก็จะมีงาน ใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นก็ได้มีงานเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนงานทำก็มีในช่วงนี้ถือว่างานแต่ละอย่างนั้นจะมีความหมายมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎอย่างสูงในช่วงของเดือนกุมภาต้องยกให้ชาวราศีกรกฎในเรื่องของการทำมาหากิน ท่านยิ่งดิ้นยิ่งรวยท่านยิ่งทำยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะทำอะไรลงทุนอะไรให้ท่านตัดสินใจได้เลยการลงทุนนั้นก็จะมีความสำเร็จ จะมีการต่อยอดไปเรื่อยๆท่านจะทำแล้วจะมีคนให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่านรวมถึงในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้กำลังใจกับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเรามาดูในด้านของ ความรักกันบ้างชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าในเรื่องของความรักความใคร่นั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรคนรักคนใคร่ก็ให้กำลังใจในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานอะไรก็แล้วแต่คนรักคนใคร่ก็ให้กำลังใจและให้เกียรติกับตัวเราทั้งนั้นทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ชาวราศีกรกฎภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านในช่วงนี้การเงินการทองก็มีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางมีทั้งเงินหมุนเวียนและมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทองนั้นถือว่าท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆในเรื่องของโชคลาภก็พอมีอยู่บ้างชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภ บางคนนั้นก็มีโชคมีลาภได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีบางคนมั่งมีเงินทองมีเงินเหลือเก็บเหลือฝากอีกแต่หากในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีงานมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะไม่ค่อยเดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทอง ไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทางนั้นบางคนก็ต้องมาพึ่งบารมีกับตัวของท่านก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้นั้นถือว่าดวงชะตาของท่านมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้เรามาดูในด้านของสุขภาพและพลานามัย ตัวของท่านนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านเป็นคนที่แข็งแรงมีภูมิต้านทานที่ดีท่านใดที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะแข็งแรงมีเงินมีทองทำอะไรก็ทำได้ในช่วงนี้แต่สำหรับท่านที่สูงอายุย่อมจะมีโรคมีภัยเกิดขึ้นกับตัวท่านได้อาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าโรคเก่าๆอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือโรคภูมิแพ้อันนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ใช้รถใช้ถนนให้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีและอีกอย่างหนึ่งคนบ้านชิดติดกันให้ท่านระวังสัตว์เลี้ยงอาจจะไปรบกวนหรืออาจจะไปทำให้ เขาเดือดร้อนเราก็อาจจะมีเรื่องมีราวมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงนี้ท่านระวังสำหรับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนบ้านคนบ้านชิดติดกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้งกันได้สำหรับสัตว์เลี้ยงให้ท่านระวังไว้อย่าให้ไปรบกวนซึ่งกันและกันทำอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านทำด้วยใจเย็นๆอย่าใจร้อนพูดจาอะไรก็ให้ท่านมันกลึกกลองพูดไปแล้วคำพูดของเขาของเรานี่จะเป็นเจ้านายตัวเราเราพูดดีก็อาจจะดีเราพูดไม่ดีก็อาจจะเข้าตัวเราเพราะฉะนั้นการพูดการจาในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของอุบัติเหตุก็อีกเช่นเดียวกันบางสิ่งบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นได้แต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่เกิดขึ้นเพราะเราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟัง ด้วยก็แล้วกันท่านฟังกันแล้วคลิปของเราแล้วท่านฟังแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไร ขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี